มิตรคู่ใจนะคะ หรือว่าช่องที่มอบพลังงานบวกๆนะคะ มอบกำลัง มอบแรงใจกำลังใจเนาะแล้วก็ปลดล็อกอะไรบางอย่างให้กับคุณนะคะ คลิปนี้เรามาถึงดวงรายปักษ์นะคะของราศีกรกฎนะคะสำหรับผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 กรกฎาคมนะคะ จนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะคะ คลิปนี้จะมีผลตั้งแต่วันที่ 1 กรกฎาคมจนถึง 15 กรกฎาคมนะคะ รายปักษ์แรกของเดือนนั่นเองนะคะ ชาวราศีกรกฎนะคะ ตัวแทนของเขาก็คือ The Chariot นั่นเองนะคะ คนที่มีความมุ่งมั่นนะคะ แล้วก็มีความอดทน มีความขยัน เป็นแบบสายลุยสายแกร่งนะคะ พื้นฐานของเขาอยู่แล้วนะคะ เรามาดูเรื่องงานกันเลยนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ 9 ไม้เท้าค่ะ 5 ไม้เท้าค่ะ และ 7 ไม้เท้านะคะ และ 10 ไม้เท้านะคะ และ 4 ถ้วยนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ ไม่ต้องตกใจนะคะ รู้ไว้ก่อนก็เราจะได้แก้ไขมันทันกันนะคะ สำหรับเรื่องการงานของชาวราศีกรกฎนะคะ พี่หมอมองว่าช่วงนี้นะ งานของคุณนะคะ ค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็ค่อนข้างจะยุ่งมากๆนะคะ เหมือนแทบจะกระดิกตัวไปไหนไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ มันเหมือนกับว่า มันมีอะไรหลายๆอย่างที่ต้องจัดการที่จะต้องทำ อยู่ในเวลาเดียวกันน่ะ มันก็เลยทำให้คุณ เครียดนะคะ แล้วก็มีความรู้สึกว่า เบื่อหน่ายนะคะ แต่พี่หมอมองว่ายังไงช่วงนี้นะคะ ปักแรกของเดือนกรกฎาคมคุณต้องอดทนหน่อยนะคะ แต่พี่หมอมองว่าชาวราศีกรกฎพื้นฐานคุณอดทนเก่งอยู่แล้วนะคะ เป็นสายลุยอยู่แล้ว เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วนะคะ พี่หมอเชื่อว่าคุณจะผ่านมันไปได้นะคะ พี่หมอแนะนำให้คุณอดทนสักนิดนึงนะคะ ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่เป็นเรื่องของเรื่องเป็นมันเกิดความยุ่งยากความลำบากนิดนึงนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณ มันอาจจะแบบมีหลายอย่างประเดประดังเข้ามาพร้อมๆกัน แล้วก็มันอาจจะทำให้จัดการยากนิดนึง แล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำงานจนแทบไม่มีเวลาจะพักเลยนะคะ มีความรู้สึกแบบนั้นนะ แล้วทีเนี้ยพองานมันเยอะ งานมันรัดตัวไปหมดอ่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกแบบค่อนข้างมีความรู้สึกว่า เบื่อหน่ายกับงานนะคะ หรือว่าอยากจะทิ้งงานตรงนี้ หรือว่าอยากจะออกจากงานก็ได้นะคะ ต้องระวังหน่อยนะ จะทำอะไรก็ใช้สติคิดให้ดีนะคะ แล้วก็วางแผนอนาคตให้รอบคอบก่อนนะคะ อ่ะ เรามาต่อกันเรื่องการเงินนะคะ ไพ่ที่คุณได้นะคะ Queen of Pentacles นะคะ Four of Pentacles ค่ะ Five of Pentacles นะคะและ High Priestess นะคะ แล้วก็7เหรียญนะคะ เรื่องการเงินของชาวราศีกรกฎนะคะ คุณหาเงินเก่งอยู่แล้ว ใช้คำพูดนี้นะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคุณเป็นคนหาเงินเก่งอยู่แล้ว เพราะว่าคุณเป็นคนขยันอดทนสู้ลุยทุกกระเบียดนิ้วเลยจริงๆนะคะ อันนี้นับถือ แต่ว่าคุณน่ะก็ใช้เงินเยอะนะคะ ใช้เงินเยอะถึงหาเก่งแต่ก็ใช้เยอะมากนะคะ นะส่วนใหญ่จะเป็นการใช้เกี่ยวกับการคลายเครียด คืออยากซื้ออะไรก็ซื้อ ซื้อแล้วมีความสุขก็คือซื้อกินซื้อของกินเยอะอย่างนี้ ก็ใช่นะคะซื้อเพราะว่าคลายเครียดเพราะว่าการที่คุณกินแล้วคุณมีความสุขอ่ะคุณก็จะยอมลงทุนกับมัน อะไรก็ตามที่ทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะยอมจ่าย แบบนั้นเลยนะคะ หรือว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะมีเกณฑ์จะต้องใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ อาจจะเป็นช่วงที่คุณน่ะ จริงๆคุณก็ไม่ได้เป็นคนประมาทหรอก แต่ด้วยความที่บางทีคุณเหนื่อยแล้วคุณเครียดแล้วนะคะ แล้วคุณก็ทำงานหนักมากๆ คุณก็อยากจะผ่อนคลายกับตัวเองจนบางที ลืมนึกไปอะค่ะว่าแบบอุ๊ย เราใช้เยอะเกินไปแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงที่แบบเหมือนคุณเผลอเลยใช้เงินไม่ทันระวังนะคะ เพราะฉะนั้นก็ ให้ระวังด้วยนะคะ บางทีเงินที่ได้มามันอาจจะหมดไป แล้วก็อาจจะทำให้คุณเนี่ย ต้องไปทำสัญญากู้ยืม กู้หนี้ยืมสินก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ระวังหน่อยเนาะทางที่ดีก็อย่าไปกู้ไปยืมดีกว่านะคะ เพราะว่าช่วงนี้ เป็นช่วงที่ไม่ค่อยปลอดภัยสักเท่าไหร่นะคะ เรามาดูเรื่องความรักนะคะของชาวราศีกรกฎ The Lover ค่ะ The Moon นะคะแล้วก็ เก้าดาบนะคะแล้วก็ The Chariot ค่ะได้ไพ่ตัวเองซะแล้ว <laughs> แล้วก็3ถ้วยนะคะ สำหรับความรักนะคะคนโสดนะคะ ช่วงปักนี้นะคะแนะนำว่าใครก็ตามที่เข้ามาจีบคุณหรือเข้ามาหาคุณในช่วงนี้นะคะ มองว่านิสัยยังไม่ถูกใจคุณอะเผลอๆจะทำให้คุณรำคาญอึดอัด มันไม่ถูกใจคุณอะใช้คำนี้ดีกว่านะแล้วมันก็ทำให้คุณรู้สึกเครียดหนักไปกว่าเดิมอีกเพราะว่าจากที่แบบ ปวดหัวเรื่องงานอยู่แล้วเหนื่อยเรื่องงานอยู่แล้วจะต้องมาปวดหัวกับอีกคนที่เข้ามาคุยด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่หมอก็แนะนำว่า คนที่เข้ามาก็ไม่ค่อย work เท่าไหร่ไม่ตรงใจคุณออกจะเข้ามากวนคุณทำให้คุณเครียดแล้วก็ทุกข์หนักกว่าเดิมอีกนะคะแล้วก็ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะสำหรับชาวราศีกรกฎเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเนื่องจากว่าคุณก็ค่อนข้างจะเครียดกับงานกับเงินอะไรหลายๆอย่างรอบๆตัวที่เป็นปัจจัยในชีวิตของคุณเนี่ยนะคะ มันก็จะอาจจะส่งผลให้ถึงกับคนรักด้วยเพราะบางทีคุณเครียดคุณก็อาจจะหน้าตาไม่ยิ้มแย้มหรือว่าอาจจะขาดความหวาน ความแบบ น่ารักน่ารักใส่กันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าให้ใช้เวลาว่างหาเวลาว่างนะคะ เดินทางไกล ไปเที่ยวด้วยกันค่ะ พี่หมอมองว่า ถ้าคุณเดินทางไปไหนกับคนรักช่วงนี้นะคะ ก็เดินทางไกลๆนะอย่าใกล้นะคะ หน้าบ้านนี้ไม่เอานะ เอาแบบไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะทำให้ความรักของคุณนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะ มันจะแบบ เอ้ยกระชุ่มกระชวยขึ้นมาเหมือนรักครั้งแรกอะไรอย่างเงี้ย พูดได้เลยนะคะ แบบนี้เลยจริงๆนะคะ มีความรู้สึกว่าคุณอย่าเอาความเครียดของงานหรือความเครียดของเรื่องส่วนตัวเนาะ ไปลงกับคนรักนะคะ พี่หมอเตือนไว้ก่อนเนาะ นะคะแล้วก็เรื่องสุขภาพของชาวราศีกรกฎก็เป็นผลสืบเนื่องมานั่นเองนะคะ เพราะว่าคุณค่อนข้างจะเครียดนะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่คิดเล็กคิดน้อย เก็บอะไรมาคิด คือเป็นคนที่ห่วงความรู้สึกของคนอื่นมากกว่าตัวเองอยู่แล้วนะคะเพราะนั้นก็เลยทำให้คุณน่ะ มีอาการปวดหัวสะสมนะคะ มีความเครียดต้องระวังนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะคะ หมดเวลางานก็พักผ่อนซะ ไม่ต้องคิดเรื่องงานนะคะ วันต่อวันค่ะ อย่าไปคิดมาก อะไรจะเกิดก็เกิด ลุยมันให้เต็มที่นะคะ เพราะว่าคุณเป็นสายลุยอยู่แล้วนะคะ พี่หมอต้องบอกก่อนนะคะ ว่าอันนี้เป็นดวงรายปักษ์ของชาวราศีกรกฎนะคะ เพราะฉะนั้นชาวราศีกรกฎทั่วทั้งโลก หรือว่าทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนะพี่หมอไม่รู้มีกี่คนมันเป็นพลังงานรวมนะคะ ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทั้งหมดมันจะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณนะคะ มันขึ้นอยู่กับบุญพื้นดวงของคุณด้วยนะคะ บางคนอาจจะไม่เจออะไรที่มันหนักหน่วงขนาดนี้ก็ได้บางคนอาจจะเจออะไรที่หนักกว่านี้ก็ได้นะคะ มันขึ้นอยู่กับพื้นฐานดวงของคุณด้วย อันนี้มันเป็นดวงดาวของราศีนะคะ ดวงดาวที่มันเกิดขึ้นในจักรราศีของคุณน่ะของชาวราศีกรกฎนะคะ ก็ให้ไพ่นะคะเป็นไกด์ไลน์คอยนำทางของคุณให้คุณเนี่ยคุณรู้ล่วงหน้าแหละตั้งแต่วันที่ 29 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นมันจะเกิดขึ้นช่วงวันที่ 1-15 ก็ให้คุณระวังนะคะ ระวังแล้วก็ ไป คือคอยป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นหรือช่วยผ่อนหนักเป็นเบาอย่างนี้ดีกว่านะคะ หวังว่าคลิปของพี่หมอจะเป็นประโยชน์นะคะกับทุกคนนะคะ เป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วก็สนับสนุนทุกคนจริงๆ อยากให้มีพลังงานบวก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 นะคะ นะปัญหาทุกอย่างมันแก้ไขได้ค่ะ อย่าไปเครียดปล่อยวางบ้างนะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ The Best Pen Tarot 56 ลาไปก่อนนะคะ ครบถ้วนแล้วสำหรับคำทำนายนี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับราศีใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ